เช็คพฤติกรรมมิจฉาชีพเกี่ยวกับการกู้เงินผ่านช่องทางออนไลน์ กลยุทธ์หลอกลวงคนร้อนเงินผ่านแอปพลิเคชัน หรือกดรับเงินจากลิงก์แปลกปลอมเป็นยังไง ติดตามไปพร้อมกับ GeekTech ครับ GeekTech รู้ทันภัยออนไลน์ง่ายๆกับ Time ครับ การกู้เงินออนไลน์หรือจากแอปพลิเคชันนะครับถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมีสถาบันที่ให้บริการทางการเงิน มีแอปพลิเคชันอำนวยความสะดวกแก่กลุ่มผู้รับบริการนั่นเองครับ แน่นอนว่ามีทั้งการกู้เงินออนไลน์ที่ได้เงินจริงจากธนาคาร หรือสถาบันการเงินที่ได้รับรองความน่าเชื่อถือนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมิจฉาชีพก็อาศัยช่องทางเหล่านี้ ในการหลอกเอาเงินจากผู้ที่มีความสนใจจะกู้เงินออนไลน์เช่นเดียวกันครับ วิธียอดนิยมที่มิจฉาชีพมักใช้ในการหลอกลวง เช่น มิจฉาชีพแอบอ้างเป็นผู้ให้บริการเงินกู้ที่มีอัตราดอกเบี้ยราคาถูกผ่านออนไลน์ ทั้ง Facebook SMS แอปเงินกู้ หรือเบอร์โทรศัพท์ โดยเน้นใช้ข้อความที่ชวนเชื่อครับ วันนี้ GeekTech ชวนมาเช็คพฤติกรรมมิจฉาชีพนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อเงินกู้ออนไลน์ มิจฉาชีพมักจะแอบอ้างเป็นธนาคารปล่อยเงินกู้ โดยใช้รูป ข้อความ ชื่อเว็บไซต์ที่คล้ายคลึงกับธนาคารนั้นๆครับ มีขั้นตอนการกู้เงินที่ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่กรอกข้อมูลส่วนตัวผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าลิงก์นะครับ ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับธนาคาร มักจะโฆษณาหลอกว่าได้วงเงินที่สูง เสนอดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมที่ต่ำ แต่ในความเป็นจริงแล้ว อาจไม่ได้รับวงเงินตามที่โฆษณา แต่โดนจ่ายดอกเบี้ยที่สูงเกินกว่ากฎหมายกำหนด ถ้าไม่อยากตกเป็นเหยื่อแอปพลิเคชันกู้เงินปลอม ควรเลือกกู้ผ่านสถาบันการเงินที่ถูกกฎหมาย ตรวจสอบค่าธรรมเนียมและเงื่อนไขการกู้เงินออนไลน์ จากแหล่งเงินกู้อย่างละเอียดทุกครั้งนะครับ เพราะบ่อยครั้งมิจฉาชีพมักจะตั้งชื่อบัญชีให้คล้ายกับสถาบันการเงิน เพื่อทำให้คนสับสนและหลงกลเข้ามาใช้บริการ หากคุณตกเป็นเหยื่อภัยการเงินออนไลน์ ดอกเบี้ยมหาโหด สามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ thaipoliceonline.com ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วกลับมาสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันการตกเป็นเหยื่อภัยออนไลน์กับ GeekTech ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มของสถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ PSUBroadcast แล้วกลับมาพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย